ถ้าไม่มีความอดทนจริงๆก็ <laughs> ไม่มีคนมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะสาธุนะคะ
สาธุครับ สาธุ
สาธุนะคะ ช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่ง <coughs> ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณี แล้วก็เพจ Facebook Live นะคะ ตั้มดัมซิ่งนะคะ ก็ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกานะคะ 16 นาทีนะคะ หลวงตาบุญชื่นท่านรับบิณฑบาตเช้านะคะ ในบ้านเสาเล้าใหญ่นะคะ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะ ฟ้าเริ่มสางนะคะ ตะวันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ พ่อลุงกลับมาไหน
คุณอย่ากินเลนนะครับเดี๋ยวเขาเล่นเลยนะ
ไม่รู้เลยครับ
โอ้ ตรงนะบกเก็บเลยเนาะ
ตรง
นี่คือที่ดักปลาเนี่ย
ที่ดักปลา
ดักไว้ปีหน้าต่อเลย
โอ้ใช้ราคาอย่างนี้แล้วปลาคงจะไม่ได้รอบเลย
ดัก
ที่ดักปลา
ปีหน้าต่อ
ไม่เก็บเลย
กุ้งฝอย
กลัว
กุ้งฝอย
กลัวแต่ไฟจะไหม้อะนะ ตัวดงเทือนาภูเขาไฟเด้อ ประเทศลาว
เฮาสิไปจั่งใดล่ะคุณหมอเฮาเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
พาสปอร์ตนะ
รถเฮาเด้
เก็บพาสปอร์ต
รถก็ติดคือกัน
พาสปอร์ต
เฮ็ดแต่อยู่บ้านเฮาได้บ่
เฮ็ดอยู่บ้านเฮาเนี่ยนะ
บอกว่าเฮาสิไปไสไปไสออกไปแม่นบ่
กลับไปก็ออกด้านนั่นแหละ รถออกอะ เสียภาษีนิดหน่อย
อืม
คลิปตัวที่แล้วก็ไปได้เลยนะ
อืมอืมอืม
เป็นลาวเปิดประเทศมันสิได้ไป
อ๋อคันนั้น
ก็เป็นอยากไป
ถ้าเขาเจ้าเปิดก็ได้ยินแต่เพิ่นเปรยๆว่าซั่นล่ะ
แขวงบริคำไซ
แม่น ก็ได้ยินแต่เพิ่นเปรยๆว่าอยากไป
พ่อผมเป็น
เบิ่งเหตุและปัจจัยเนาะ
ค่ะ แล้ว ถ้ำที่คุณหมอไปเบิ่ง อยู่หม่องอื่นบ่คือบ่คือจั่งใด
หม้องใหม่นี่ต้องพัฒนาหลาย
น
มันี่ถ้ำน้อย
นะคะ
แต่ว่า
คุณหมอท่านไปดูถ้ำพัฒนาหลาย
ในอย่างนะ แต่ว่าถ้ำผาด่างนี่ อยู่ห้วยหีบ
ค่ะ
หัวหน้าตีว่าจะเป็นธุระ ประสานใน ขออนุญาตอันเจ้าของถ้ำว่าเพิ่น
อืม
ท่านจะสละไหมประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
ถ้าท่านสละก็หลวงตาก็ น่าจะอยู่ได้
ค่ะแต่ว่าตรงนั้นทางล่างลานทางล่างก็กว้างเด้ค่ะเนาะ
อืม
กับพี่น้องก็สิ ไอ้จอดรถจอดลาก็สิสะดวกเนาะ
หลวงตาเพิ่นมักถ้ำผาด่าง
อ๋อเพิ่นมาครับแต่ว่าก็แม่นอยู่เด้ค่ะ เพราะว่ามันงามอีหลีค่ะ
เนี่ย
ก็เคยไปมาแล้วนะคะถ้ำผาด่างเนาะ
มันก็ไม่ไกลเนาะ
เคยไปมาตอน กลับมาจากถ้ำแต่งเนาะคุณหมอเนาะที่คุณหมอพาไป ค่ะเคยไปมาแล้วเคยไปมาแล้ว
อีกอย่างก็ท่านกำนันพดุงชัยก็ ชาวบ้านเขาก็จะทำไอ้ หอฉันอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำน่ะ
ไอ้ตรงที่เข้าไปจอดรถ
แม่น
ค่ะ
ก็ บิณฑบาตมา ก็ไปฉันตอนนั้นก็ขึ้นถ้ำเลยนะ
อ๋อค่ะอันนี้คือถ้ำผาด่างนะคะก็คุยกันกับคุณหมอเรื่อง
ผาด่าง
หลวงตาท่านจะไปจำพรรษาที่ไหนนะคะ ถ้าถ้ำผาด่างนี่หนูเคยไปแล้ว หนูเคยไปถ้ำผาด่างกับอะไรนะคุณหมอ
ถ้ำผานาง
กับถ้ำผานางเนาะ ถ้ำผาด่างกับถ้ำผานาม
คนละภาค
ถ้ำผานางอยู่ ตำบล
ตำบล ตองโขบ
อำเภอ
อำเภอโคกศรีสุพรรณสกลนคร
โคกศรีสุพรรณบ้านห้วยหีบ
บ้านห้วยหีบ
บ้านห้วยหีบเนาะค่ะเคยไปมาแล้ว แต่ก็
ก็แล้ว
ฝนตกฝนลงก็บ่สาดเนาะคุณหมอเนาะเพราะว่ากว้างใหญ่
บ่เป็นหยัง กว้างไง
จุคนได้เยอะนะคะ
เยอะๆได้เยอะ
จุคนได้เยอะนะคะถ้าเป็นถ้ำผาด่างเพราะหนูเคยไปมาแล้ว ก็บรรยากาศดี
แล้วก็สงบเงียบดี
ใช่ค่ะ แต่ทางยางก็เข้าไปยากหน่อยนึงเนาะ
อย่างหน่อยนึง
แม่นค่ะถ้าแม่นผู้ใดแข้งขาบ่ดีก็มารอแต่อยู่หอฉันกับพ่อ
แม่น
ค่ะเพราะว่าต้องเอาคนที่แข็งแรงมากนะคะ ถ้าจะขึ้นถ้ำผาด่างนะคะ ต้องเอาคนที่แข็งแรงมากเอ้าแต่ว่าน้ำบ่แม่นตลอดปีบ่แม่นบ่
ตลอดปีน้ำน่ะ
น้ำอ๋อมีน้ำตลอดปี
น้ำตลอดปี
อุ้ย
ต้องแล้วแต่หลวงตาตัวนี้นะ
ค่ะ
บ้า
อ่ะปูมั่นนะคะ ปูมั่นมา ใส่บาตร มาคนแรกทุกตลอดนะคะ มารอบก่อนปูมั่นก็มาถ่าคนแรก ปูมั่นจะมารับบิณฑบาตเช้านะคะคนแรก มาใส่บาตรหลวงตา วัดพระธาตุจำปานะคะ บ้านเสาเล้าใหญ่นะคะ หมู่ที่2ตำบลโพนสวรรค์นะคะอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ
ตามมัน
สวัสดีค่ะคุณตามั่นมาแต่เช้านะคะแข็งแรงนะคะ
ถุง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 
ท่านแข็งแรงนะคะ
เอาเลย
เมียน กุ้งคะ นี่ไปแค่ตรงนี้เองเดี๋ยวก็กลับ
เข้าบ้าน นี่แต่บ้านเกิดหลวงตานะ
ค่ะ
เขาเล่า
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวมาคอยลุ้นกันนะคะว่าหลวงตาท่านจะเลือก ถ้ำที่พัก ที่จุดไหนนะคะ เดี๋ยวหนูค่อยจะมาถ่ายให้ได้รับชมกันนะคะ สาธุค่ะ ก็ รอดูนะคะว่าหลวงตาท่านจะจำพรรษาที่ถ้ำไหนนะคะแต่ถ้าเป็นถ้ำผาด่างนี่เคยไปมาแล้วนะคะก็ สงบร่มเย็นนะคะแล้วก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีสถานที่กว้างขวางนะคะจุศรัทธาญาติโยมได้เยอะแน่นอนนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะเพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่ง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะเสี่ยตั้มเจ๊ณีเนาะสำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ